คอมเมนต์สนั่นแม่ปุ้ย TPN โพสต์หลังณวัฒน์ประกาศถือลิขสิทธิ์ต่างแสดงความยินดีกับบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลต่างโพสต์ประกาศถือลิขสิทธิ์เวที Miss Universe Thailand อย่างเป็นทางการแล้ว นับว่าเป็นการรับไม้ต่อจากแม่ปุ้ยปิยาพรแสนโกสิกโดยล่าสุดแม่ปุ้ยเคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์ทาง เฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ความเปลี่ยนแปลงย่อมเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เราภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำมาทำด้วยความรักเราเดินต่อไปค่ะ ในขณะที่ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจให้ล้นหลามอาทิเช่น รักและ support แม่ปุ้ยตลอดไปครับ support TPN ต่อไปครับ เอ็ม ยู ที ก็ยังอยู่ในใจและติดตามเหมือนเดิม ขอบคุณที่เต็มที่เพื่อสายสะพายไทยแลนด์ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ และขอสนับสนุนสิ่งที่ TPN ทำต่อไปค่ะ ขอบคุณแม่ปุ้ยตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการทำเวที ส่งเสริมเศรษฐกิจ ภาพลักษณ์ของเวทีที่ทำออกมาได้ดี มีมาตรฐาน รักแม่ปุ้ยเสมอมาส่งกำลังใจให้แม่ปุ้ย และพร้อมสนับสนุนในเส้นทางอื่นๆต่อไปค่ะ